ตบมือแล้วก็เสียงกรีดร้องข้างบนครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เอาละข้างล่างมีสู้แล้วข้างล่างมีสู้แล้ว นะ สบายดีหรือเปล่า ทักทายเป็นเพลงของน้องชายผมสบายดีหรือเปล่า รักเดียวใจเดียวหรือเปล่า ผมโดมเพลงอะไรวะ ผมโดม มีหนึ่งหัวใจหรือเปล่า เดี๋ยวลำเอียงเดี๋ยวลำเอียงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆของ น้องโดมนะครับน้องตั้มแล้วก็พี่รุจด้วยนะครับที่วันนี้มา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ งานเหล่านี้แล้วก็แฟนคลับของกันนภัทรด้วยนะครับวันนี้น่ารักมากๆนะครับผม ทราบว่ามารอตั้งแต่เช้าแล้วนะครับมารอกันทำอะไรครับ คิดถึงใช่ป่ะคิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงเหมือนกันมากๆเหมือนกันเพราะว่าก็จริงๆแล้วเป็นงานอีเวนต์แรกๆเหมือนกันหลังจากที่ได้ออกมาจากโรงละครนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจบจาก4แผ่นดิน The Musical มาก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆนะผมบรรยากาศที่เราได้ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยฮะก็ happy ครับ happy happy ไหมครับ happy วันนี้ผมแต่งตัวมาค่อนข้างจะเต็มมาก ร้อนครับ ถอดได้ปะ ตัวนอกเอาไว้ก่อนถอดตัวในก่อนเนาะ โอเคเหรอ นะครับก็ถ้าเรื่องของการแต่งตัวนี้ต้องปรึกษาผมนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นอย่างตั้มเห็นอย่างโดมแต่งตัวแล้วเรื่องของสีนี่ยังไม่ match กันเท่าไหร่ นะครับ คือ โทรมาถามดีวันหลังโทรมาถามได้ว่าเฮ้ยพี่กันผมแต่งตัวอย่างนี้เข็มขัดสีแดงมันได้ไหมอะไรเงี้ย เราบางทีต้องให้เกียรติงานเขาไงตั้ม ไม่ใช่ อันนี้แซว <laughs> แซวน้องเล่นไม่ต้องคว้างป้ายไฟมาให้ผม นะครับ รัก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 มากรักมากนะครับเป็นน้องชายที่ผมรักมากทั้งสองคนนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งที่พี่รุจก็อยู่ด้วยกันมา ก็คือพี่รุจเนี่ยมาทุกปีอ่ะ คือถ้าเกิดว่า19ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วที่มาที่นี่ นะครับแต่ว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับผมดีใจมากๆวันนี้ เพราะหลายคนคิดว่าใส่ถุงมือมาวันนี้ผมจะมีเพลงเต้นเยอะหรือเปล่า เอาจริงๆนะ ขี่มอไซค์มา เพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่อยากจะให้ทุกคนมากๆเพราะว่า ความรักความผูกพันต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีให้ใครแล้วอยากให้ทุกคนได้รีบบอกเขาไปนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสได้อยู่เขาไปอีกนานแค่ไหน ไม่มีใครรู้จริงๆ คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินละลาย เป็นแค่คำว่า เธอมีชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Let's go. คงจะรักแค่พ้นไม่เคยมี ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีๆซึ้งเชื่อฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กัน เอาช่วยร้องหน่อยเร็ว เป็นแค่ เธอมีชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงฉันรักไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน
ต่อ ไป
It's P-E-C to the K. Curl your hips, curl your waist, let me dick, let me taste, okay. Shorty, you must know what to do. You got me in the mood. Do a little left. Nobody else has to know, though, and they don't have to care, so I know you
เป็นแค่คำหวานทำให้ฉันฝันเติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร Yeah. Yeah. ไม่มี ไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ต่อไป ขอบคุณครับ